เริ่ม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโตนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหัง เออมื้อนี้วันเกิด เว้าแม่ติ มื้อนี้วันเกิด
ในวันเกิด
คุณปีคุณเบญจวรรณโสภินลูกหลานมาปล่อยมาปล่อยขอชีวิตนี้เด้อขอชีวิตเดินๆนี้เป็นแห่งห่างมีลำด้วยมันยืนเจริญทางการทางงาน
เบญจวรรณโสภิน ปล่อยปลา ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดมื้อนี้
อืม ปล่อยอืม
ส่งถึงตัวข้าพเจ้านางสาวเบญจวรรณ โสภิน ขอบุญกุศลที่เฮ็ดมื้อนี้ส่งถึงคุณพ่อวุฒิชัย คุณแม่ไหลวรรณ โสภิน ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สาธ
สาธุุ สาธุ สาธุ จะเอาไปที่โทรศัพท์
เนี่ย
แม่ย่าน
ปล่อยเลย
เอาจะเอาไปห่วยโทรศัพท์นี่ จับก้นมันนะก้นเถียง
<laughs> ไปแล้วแม่เร็วขนาด